แล้วนะครับ ก็คือในหัวข้อการปรับตัวในยุค Influencer Marketing คิดว่าตอนนี้ Influencer รุ่งเรืองไหมครับ รวยไหมครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้นะครับ พอดีผมไปได้บทความจาก พี่สาวท่านหนึ่งนะครับ ส่งบทความนี้มาให้ คือมีคุณพี่ท่านหนึ่งเขาไปศึกษางานที่จีน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่จีนนะครับเขาจะนำหน้าการตลาดเราไป 2-3 ปี เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆจีนคืออนาคตของประเทศไทยในเรื่องของการตลาด TikTok ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เราลองดูบทความนี้กันครับ อีก 2 ปีการใช้ KOL หรือ Influencer ในการทำแบรนด์จะไม่ไหวอีกแล้ว เข้าใจไหมครับ KOL และ Influencer เนี่ยครับต่อไปจะไม่ไหวแล้วนะครับ อีก 2 ปีข้างหน้านะครับ เพราะอะไร